ลังทหารนะคะ ซึ่งทั่วโลกยังคงจดจำคือความสูญเสียบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินของจีน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ โดยในครั้งนั้นนะคะ ประชาชนและนักศึกษานับแสนคน รวมตัวกันเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือการใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุม และถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่ากรณีศึกษาในเทียนอันเหมินนะคะ ยังคงเป็นประเด็นที่ทั่วโลกยกขึ้นมาวิเคราะห์ เพื่อให้เห็นถึงบทเรียนของการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเกิดจากการชุมนุมในชนชาติใด ซึ่งวันนี้เราจะไปย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะภาพชายสวมเสื้อสีขาวกับถุงพลาสติกสองใบในมือ และปราศจากอาวุธ ยืนเด่นกลางถนนที่เบื้องหน้าเต็มไปด้วยขบวนรถถังของทหาร เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกจดจำไม่รู้ลืม และถึงแม้เหตุการณ์ปราบปรามการชุมนุมของนักศึกษาและประชาชนนับแสนคน บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินของรัฐบาลจีน จะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ความสูญเสียและโศกนาฏกรรมในครั้งนั้น ไม่เคยเลือนจากหายไปจากความทรงจำของญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งถึงแม้ต่อมารัฐบาลจีนจะแถลงตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน แต่นานาชาติรวมถึงผู้ชุมนุมเองก็ยังคงเชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน และน่าจะมีจำนวนสูงกว่าพันศพ ต้นตอความไม่พอใจของประชาชนและนักศึกษาจีน เริ่มขึ้นในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยเป็นวันที่ควรไว้อาลัยถึงผู้นำนักปฏิรูปผูเหยาปิง อดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ แต่รัฐบาลจีนประกาศห้ามไว้อาลัยอย่างเด็ดขาด ทำให้กลุ่มนักศึกษาเริ่มไม่พอใจ และรวมตัวกันแสดงความคิดเห็นในวงกว้าง ซึ่งนั่นเป็นวิถีทางประชาธิปไตยที่รัฐบาลจีนไม่ต้องการเหตุการณ์ประท้วงรายวันเริ่มถึงจุดแตกหักในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ขณะที่นักศึกษาเริ่มอดอาหารประท้วง พร้อมๆกับการเดินทางเยือนจีนของผู้นำโซเวียตอย่างมิคาเอล กอร์บาชอฟ ทำให้สำนักข่าวต่างประเทศหลั่งไหลมายังประเทศจีนจำนวนมาก และข่าวที่พวกเขาได้รับไม่ใช่ประเด็นการพบปะระหว่างผู้นำชาติคอมมิวนิสต์ แต่เป็นข่าวใหญ่ที่จะพลิกประวัติศาสตร์ เมื่อเจ้าจือหยางเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะนั้น มีความคิดเห็นต่างกับคณะผู้นำในการดำเนินการกับฝูงชน โดยเขาได้ปรากฏตัวพร้อมกับน้ำตานองหน้า บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินเพื่อพูดคุยกับนักศึกษาที่กำลังอดอาหารประท้วง และนั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลจีน ปลดเจ้าจือหยางลงจากตำแหน่ง ด้วยข้อหาเห็น